ไปสู้อยู่ฉากไหน
ตักเขาสู้ฉากนี้ บอลแจ๊สแซวกัน มึงกะจะเปิดไว้ขี้หรือไง30ห้องน้ำ
พี่หลุยก็เดินเข้ามาเป็นโยบาลสโมก
เรามองไม่เห็นเขาใช่ไหม ทุกพี่มองไม่เห็น
เห็นเดี๋ยวจะเห็นเดินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วพี่หลุยก็พูดเลย
ทักเลย
พวกเจ้ามันพวกบาปหนา ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะเอามาเอาชีวิตพวกเจ้า
บอลบอกว่า นี่แกเป็นใคร
นี่แกเป็นใครอ่ะ
แต่งตัว
ฮะ
ไปงานแฟนซีไหมล่ะ
อันนี้ก็คือแกง
บังอาจ กำลังรบหลู่ข้า ข้าจะเสกให้ที่นี่ร้อนเป็นไฟ เป็นเรื่องละเย็นๆเตรียม
แล้วได้ยินเลยเขาร้อนไป
เองเมย์หยิบขวดน้ำใครน้องหรือเมย์
เดี๋ยว
ก็สลับไปที่เมย์มันเล่นไปแล้วอะน้อง
ให้น้องเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยแกงคนบาปพี่หลุยจะแบบไม่เชื่อพี่หลุย
ก็เป็นจริงหรือเปล่า
ใช่เป็นจริงว่าเป็นงานแฟนซีมาเนี่ย
ก็เร็วๆนี้นะครับฝากติดตามนะฮะเมธาฮาทั่วไทย นะครับพี่น้อง200กว่าคนละ นะ
อยู่ก็ไม่
ต้องการขอโทษด้วยทุกคนที่คืนนี้พี่เมธาไม่ไลฟ์สดมา2 วันแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไลฟ์เลย
2 วันแล้วแฟนๆก็ถามแบบเอ๊ะพี่เมธาหายไปไหนในการไลฟ์สด
ก็อัดก็มาดิครับไง2 วัน 14 15
ก็เร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยเมธา
หาทั่วโลก
นี่เตรียมทำวีซ่าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไป
เป็นแบบไหนพี่
ก็ไป มีไหว้พระ กินอาหารอร่อยอร่อย
ฮะ
แล้วก็มีที่เที่ยวแหล่งท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ก็ไปเรื่อยๆ77 จังหวัด มันก็หลายอำเภอก็แล้วแต่ตรงไหนก็ไปกัน คุณครับ
ติดตามได้ทางช่องทาง True Move
YouTube
YouTube นะฮะ แล้วก็มีเพลงด้วยพี่แจ๊ดที่แต่งให้พี่นุ้ยเมธาทั่วไทยเพลงอะไรนะเพลงไตเติ้ลรายการอะ
เมธา เมธา ฮาทั่วไทยเมธา เมธา เมธา ฮาทั่วไทย
นี่เขาไม่หอบหรือเปล่า เดี๋ยวไลฟ์เสร็จดึงให้พี่ด้วยนะไอ้เมธาหาทั่วไทยที่ร้องนี่ เดี๋ยวไป
ก็คือจะไปทุกจังหวัด นะฮะ
ของพี่ตั้งไม่มีรายการแต่ไปทุกจังหวัด โอ้โห
ให้เห็นกันก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ นี่แต่งเป็นอะไรอ่ะ
ยมทูต ยมราช
นี่นกฮูกใจแห่ปะเนี่ย เดี๋ยวนี้แต่งเป็นโยมราชเลยเหรอ
ทำไมไม่ทาใส่เสื้อทำไม เดี๋ยวเกียร์เขารอ
นี่ไม่ใช่แค่นี้เดี๋ยวก็ทาสีขาวอีกมีสีขาว
น้องมา
นี่ฮะน้องลีนะฮะ น้องลี ลี นี่ หล่อมากลีหล่อมากนะฮะพี่วันอยู่บำรุง พี่วันอยู่บนนี้ครับ
นี่เขาก็ตามพี่ในเฟซก็ตาม
พี่วัน
TikTok ก็ตามพี่วัน Happy Birthday to you
วันที่11เดือนหน้า
สิงหา
พี่นุ้ยไปป่ะ
โอ้โหพวกเราพี่น้องกัน
เพราะเราถ่ายรายการด้วย
ถูกเมย์ก็มา
ใช่
ดูเอาทักทายพี่วันดิ
พี่หลุยสวัสดีพี่วันยัง
พี่วันสวัสดีครับ
เฮ้
แจ๊สสวัสดีพี่วันแจ๊สด้วย
หนุ่มดิพี่ สวัสดีพี่อ่ะมุกวันนั้นที่เล่นก็เป็นมุกนะพี่นะ โกรธน้องนะพี่นะ
พี่หยอกอะไรไว้อะ
ไอ้ตั๊กสวัสดีพี่วันตั๊กเลย
โอ้ยพี่วัน สวัสดีครับผม โอ้โห ฝากด้วยนะครับพี่ ฝากน้องลีด้วย
น้องรีนะฮะพี่วันโอ้พี่วันกดไลค์อย่าเลยขอบคุณมากครับพี่วันครับ นี่700กว่าคนนะฮะก็วันนี้น้องลีมารับเชิญก็มาดีครับฝากติดตามด้วยนะแฟนๆน้องลีนะหล่อมากผมบอกเลยหล่อหล่อหล่อ สมัยหนุ่มๆคุณตั๊กก็หล่อแบบนี้แหละ นะฮะ ฝากด้วยนะครับ พี่ศิลป์สวัสดีพี่ศิลป์สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะฮะ นะครับ ก็ ปฏิตาสวัสดีค่ะนะครับ800กว่าคนนะฮะ อย่าลืมเร็วๆนี้ เมทาฮาทั่วไทย800กว่าคน900กว่าคนเมทาฮาทั่วไทยนะอย่าลืม
ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวไปอ่านมาก่อนดิ ไม่แน่อาจจะเลื่อนก็ได้ ยังไม่พร้อมเลยไม่รู้จะไปไหนเลย
ถ้าเมทาไม่เอาเมทาฮาจุงเบย
นี่ ตามติดชีวิตต้อยก่อนดีกว่า
โอ้โห
ตามต้อย
ต้อยต้อยตอนนี้เป็นไงเหลือก็ใครบ้าง
เหลือต้อยคนเดียวครับอันนี้ใครอ่ะ นี่เฟซใคร
ชีวิตต้อยต้อยเป็นไง
อ๋อเหรอสวัสดีครับทุกคนนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเดินตามต้อยๆนะครับตอนนี้ก็มีคนติดตามแล้ว 13,000 คนนะครับ นะฮะ
เหลือต้อยคนเดียวไม่มีคนตามไม่เล่นอ่ะ แจ๊ดให้เล่นอ่ะ แต่การตามติดตามต้อยต้อยต้อยเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เหลือเดินตามแค่ต้อยคนเดียวแล้วครับคนอื่นยังไม่มีคนตามนะครับฝากตามด้วยนะครับ นะฮะ เราจะไป แบบว่าไปถ่ายด้วยกันไหมหรือจะไป collab กันไหม ช่องพี่กับช่องผมอ่ะจะช่วยกันดึงไง
คนตาเขาเป็นแสนพี่คนตาไม่เบื่อพี่ไปพูดไปคอแหละกับเขา
ผมไม่มี chopper อย่างพี่อะดิ
พี่นุ้ยขับ X-Max ผมไปก็ได้
พี่เคสวัสดีพี่เค
อ๋อพี่เคเคสมัยด็อก พี่เคท็อปไลน์
เคท็อปไลน์
รู้จักพี่เคสวัสดีพี่ เคสวัสดี
เคถ้าเคไม่ไปร้านพี่พี่จะแต่งชุดนี้เดือนนี้ทั้งเดือน
เขาก็ไปทีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปบ่อยเขาไปบ่อยเค
พี่ไปนั่งกินกับเขาเขาเข็ด
เนี่ยนี่เมย์หน้าเป็ด
เมย์หน้าเป็ด
เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงนะรอน้อง
โอ้โหคนดูจะ 1,000 ละ อ่ะถ้าที่เปิดไลฟ์มาก็อย่าลืมนะไปดูนะเมธาหาทั่วไทยนะทุกคนนะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมออกมาให้มันอำก่อนแล้วกันคุณจะมา
นะ เมธาหาทั่วไทย
อยากจะรู้ใช่ไหมว่ากูเนี่ยใคร
ถ้าใครยังไม่ง่วงนะเดี๋ยวคืนนี้พี่ถ่ายรายการก็มาดิครับเสร็จเดี๋ยวพี่กลับไปไลฟ์ให้ฟังเพลงเนาะ
กูนี่แหละ
แต่ว่าตอนออกก็มี
จริงปะเนี่ย
เอาแสดงว่าพรุ่งนี้หยุด
ไอ้ตอนออกนี่เรามี
ฮะ
แล้ว
พรุ่งนี้ไปงานศพไงแต่ว่าไปเย็น
ก็เย็นๆก็ได้
ไปบ่ายงานศพพี่โป้งเหน่ง แล้วก็เดี๋ยวพี่กลับไปไลฟ์ให้เดี๋ยวใช้ไมค์น้องแจ๊ดให้ไปอ่ะ ในไอ้รถสวัสดอะไร
รถวิวา
รถวิวาเขาเนี่ย
หวานไม่เป็นกระหน่ำกันบนรถ
โอ้โหพี่ใช้ไมค์ปกติของพี่เอสนะพี่ร้องไปได้เรื่อยๆนะเบียร์ก็ไม่ค่อยจิบไง ร้องไมค์แจ๊ดไอ้เหี้ย
ไง
สรุปดีไหม
ร้องท่อนร้องท่อนหนึ่งดูดท่อนหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
มันกินเสียง
ไม่พี่ไม่มันรับกว้างอะพี่ เวลาร้องก็ถึงจับตรงนี้ไว้อะ
นี่ไง ร้องไปดูดไปร้องไปกินไปอ่ะ
คนดูหนึ่ง คนดูพันกว่าละ
สามเพลงก็เมาแล้วเพลงไอ้แจ๊ดไอ้ไมค์แจ๊ดอ่ะ
มันไม่เหมือนประมาณ ขำๆนะพี่นะ
เฮ้ยพี่นุ้ย
มันไม่ดูดเสียง
แต่มันก็ดีนะเสียงอ่ะ
มันไม่ได้ดีอะ ไม่พี่
ฮะ
ตอนพี่ตูนใช้อ่ะแพงมากนะพี่
โอ้ยเขาทำพิเศษ
มีอัลบั้มหนึ่งเขาใช้พี่นุ้ยแต่คนทำซาวด์จากเหนื่อย
เขาทำพิเศษมา
ให้พี่นุ้ยไม่พิเศษสำเร็จพี่แต่
และเอาซื้อที่เนี่ยซื้อที่ไหนอะซื้อร้านเดียวกับเขาปะล่ะ
ไม่
ของเขาเป็นแสน
พี่นุ้ยแต่ว่าคนปรับซาวด์ ก็เหนื่อย ไอ้น้องที่บอกอ่ะ
กว่าจะปรับเข้าที่
โถพี่นุ้ยเพราะไมค์มัน
อ๋อมันอยู่ที่มิกด้วยแหละ
มารวยมารวยลิ้มอิ่ม
ใช้อ้าว
บาสสวัสดีบาส
ใช่เครื่องเสียงบาสดีมากเลย พี่ใช้ตลอดเครื่องเสียงบาสร้องไม่เพลงไม่มีเหนื่อยไม่แจ๊สโคตรเหนื่อยเลย
ใช่
มีเครื่องเสียงติดรถเลยนะ
แต่ก็ร้องสุรพลจะดี
อ๋อไม่นักเงี้ย
ไม่น่าเกลียด
ไม่ร้องเอาเรียกร้องเอาลุกอะเอาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ดีร้องเพราะสุรพลนี่เข้ากับเขาเลยอ่ะ
อ่าฮะ
สิบฮีโปก
16 ปี
เต็มกลางหลัง
แห่งความหลัง
แห่งความหลัง อะไรเงี้ย
ทั้งรักทั้งแคร์
ทั้งชัง ทั้งแค่อ๋อ เดี๋ยวกลับไปร้องให้ฟังนะกลับไปร้องอุ้ยพันกว่าแล้ว เปทำหน้าสวยๆพี่ๆก็ดิ ยืนขึ้นเนี่ยโชว์เซ็กซี่อะไรหน่อยปากเชิดๆนิดนึง ตาจิกตาจิกตาจิก
ตาจิกดูพี่นุ้ยนี่ตาจิกทำไงพี่ตาจิกตาจิก
จิกตาจิกตา
จิกตา
จิกตา
จิกค่ะ
ไอ้นี่มันจกตาจิกตาอย่างเงี้ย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 
ไอ้เหี้ยตันตันยิ้มมา ตันตันยิ้มพี่ตันตันยิ้มมา
ฮะ มึงไปเคลียร์คดีเลยนะไอ้ตันตัน
ทำไมอ่ะ
ที่นอนมึงที่ส่งไปเตียงสนามอะผู้ป่วยโควิดอะเขาจะหายแล้วเหี้ยแต่ที่นอนมึงไอ้สปริงไปแทงหลังเขาเป็นบาดทะยักอีอะไปเคลียร์เลยนะ รอเล่นรอเล่นหยอกเล่น ส่งไปให้พี่ลง ส่งให้พี่ลง3-4หลังน่ะไอ้ที่นอนอ่ะ
ลงไปกี่รูป
ไม่ใช่ ไอ้ที่นอน
อ๋อ
3 ฟุตครึ่งกับ5 ฟุต6 ฟุต
อ่ะส่งมาทำไมพี่
อ่าฮะ
อ๋อพี่ลงก็ทำรีสอร์ท ใช่ทำรีสอร์ทอยู่ที่นั่นไงบ้านเขาอะ
อ่า
ปล่อยวันที่อะไรเพลงผัวทิ้ง
แจกจีน เพลงผัวทิ้งปล่อยวันที่
เพลงผัวทิ้ง จริง
จริงเหรอ
19เดือนนี้ครับ19
มาแล้วนะ
ประมาณทุ่มหนึ่ง
มาแล้วนะหลังจากที่ห่างหายเพลงแจ็คแอด
ครับ
ถูกป่ะ
ใช่
ชื่อผัวทิ้งเหรอ
ผัว
ชื่อเพลงผัว
วุฒิป่าบอลมาดู
ใครฮะ
วุฒิป่าบอลสวัสดี
อ๋อ
อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉัน
ที่ฉันไม่มี เอาดิ
หนูรู้แกล้ง
จำได้ผ่านๆ
อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยิน
อ่า
อย่ายิ้มให้กันในวัน ที่ฉันอ้อนวอน
ฉันอ้อนวอน
วุฒิวันนี้ได้ไหนวุฒิมาก่อนที่จัดคิวพี่นุ้ยไง
คนละวุฒิกันนะวุฒิ
ไม่วุฒิ <coughs> วุฒิบ้านโป่ง
วุฒิบ้านโป่งอ๋อใช่ใช่ใช่ นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะเพลงผัวทิ้งวันที่19แล้วก็เมธาหาทั่วไทย
ไปนครนายกก่อน
นะครับ
พาไปกินด้วยนครนายก
จังหวัดนครนายก ถ้าใครอยากไปดูถ่ายวันจริงๆได้ไหม เข้าไปดูพี่นุ้ยถ่าย
ไปได้เลย
วันที่
วันที่22
22ที่วัดอะไรพี่
วัด
แบทแมนจูเนียร์มาเป็นเดี๋ยวไปเล่นกลที่วัดเลยได้ไหม
แบทแมนจูเนียร์มายังดีถ้าแบทแมนพ่อเขามาไม่ดี
ทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ยเล่นกลไปร้องเพลงไป
แต่ก็ยังดีหน่อย
คนไม่รู้จะดูอะไรจะฟังเพลง
แต่ลูกชอบไปเซตของให้คนเห็นไง เสียอย่างเดียวแม่จูเนียร์ชอบไปเซตของให้คนเห็นกลัวคนไม่รู้เป็นมายากลไง ไปเซตของให้คนเขาเห็นนะ
เฮ้ยแต่เขาเล่นดีเขาเล่นดี
ครับผมและดีสืบทอดเจตนารมณ์คุณพ่อดีแล้วนะเห็นน้องในวงการสืบ
อ๋ออย่างพ่อเป็นกลก็ต้องเล่นกล
ครับผม
อย่างคุณพ่อเป็นตลก
ก็เล่นตลก
ผมก็เล่นตลกตามนี่แต่พ่อเป็นมะเร็งกับผมก็เป็นตาม
อ๋อ
คือต้องสืบสารให้มันครบ
หัวทิ้งแล้วก็เมธาหาทั่วไทยฝากไว้ด้วยนะครับ
ร้านพี่หลุยด้วยอุดมซีฟู้ด
นะฮะ อุดมซีฟู้ดแล้วก็เดี๋ยวเป็นโลโก้จะเป็นรูปแบบนี้นะที่ร้าน นี่โลโก้ร้านพี่หลุยถ่ายรูปดิถ่ายรูปติดหน้าร้านน่ะ
ไม่ อ๋อใช่เดี๋ยวพี่ไม่แต่งชุดนี้ไปกินกับลูกค้าจะได้ดูแปลกๆลูกค้าจะได้มีอะไรถ่ายเก็บไว้ดู
แดกเสร็จท้องเสียก็รับวิญญาณเลยเฮีย มาโอเคมา
ไหนอะน้องมายัง
แล้วใครอ่ะ
ไอ้ฟักแฟงนั่นแหละเอามาเล่นที่
อ๋อฟักแฟงอ๋อโอเคโอเคโอเค
วงเล่าเนี่ย
ให้เมซบแล้วก็ฟักแฟงก็ไทยอินนะ
ให้เมไทยอิน
ขอบคุณโอ้โหผู้หญิงเข้ามาดูเยอะ
เอาสลับกันแล้ว
ทำไมอ่ะพี่จ้าทำอะไร อ๋อโอ้โหเหี้ยเหม็นด้วย
มันเป็นเรื่องธรรมชาติเม
เออ
นี่เดี๋ยวเทใส่แก้วใช่ไหม
ทำเป็นรับไม่ได้อยู่กันมาตั้งหลายปีแล้วแค่ตด
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะ ขอบคุณมากครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผมนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับ นะฮะใช้ชีวิตแบบมีสติ ใช้ชีวิตมีความสุข
ชุดนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
นะครับอยู่แบบพี่ๆน้องๆ
จริงชุดนี้น่าใส่
ไม่หวังผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น ฝากไว้ให้คิด
จางจางอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่หลุยยังไม่เข้า
แต่เอ้ย